เฮ้ย
เฮ้ย
เอาแล
เฮ้ย้
วตรงไหน
เดี๋ยวตะกี้ใครกดติด
ไม่ใช่ผม
ไม่ใช่กู
สุพี่เองอะพี่แม็ก
โอ้ยเฮียอะไรสัตว์
<laughs>
แต่อันนี้อันนี้จริงจังอันนี้จริงจัง
จริงจัง
ก็พวกเราเองนี่แหละไอ้เฮียไม่มีวี่แววศัตรูเลยสัตว์
ไม่ใช่ผมอะประมาณ
No
สิ่งในที่แม่งไม่มีวี่แววศัตรูเลยสัตว์
มึงเองหรือเปล่า
คือมันระเบิดไกลกูมากอะมันระเบิดมันระเบิดแถวบ้านเนี่ย เนี่ยปลาถึงอันเนี่ย
เราเนี่ยงง
แล้วมึงปาไฟเล่นน่ะนะ
กูลองระยะ
ชอบเล่น
โอ้ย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 ไม่ตลกแล้วไม่ตลกแล้วพอพอพอ
โอ้ แย่ แย่จุกจุกกูจุก
พอกูจะลงกูจะลง
โชว์ step sniper ดิแม็ก
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งเอดับ
เรียบร้อย เต็มหัว เรียบร้อยกูตาย
เรียบร้อยไอ้เหี้ยหายสองไอ้เหี้ยรถหลังมา
รถหลังไหน
ไอ้สัตว์ไปเลย
เครื่องบินป่ะ
ไม่เสียงแบบคูเป้เลยเว้ย ไม่ใช่คูเป้อะโอ้นั่นไงกูบอกแล้วไอ้สัตว์
นี่ไง มาพบเครื่องบินเลยแต่เด้
ทำไมเราต้องเรียกมันว่าโยโย่วะ
ก็ไม่ชื่อโยโย่ไอ้ สัตว์
มันชื่อเยอะ
คือชื่อโยโย่จริงๆเลยเหรอ่ะกูนึกว่าเป็นแบบชื่อในเกม
เออ
Hello number four
Yes, sir.
เออ what's your name
My name Anwar.
ฮะ
คอนเวิร์ตเหรอ
Uh,
Convert ก็เฮียละ
มึงอย่าไปด่ามันนะเว้ยไอ้นี่พวกครู
<laughs> ใครด่ากูยังไม่ได้ด่าเลยสักคำ
ไม่ถ้า ถ้ามึงด่ามันอะ
I love you โยโย่
โยโย่ no
Number three, come.
ไงบอก number three กัม
โอเคโอ เคโอเคโอเคโอเค
ไอ้เหี้ยนี่อาเจียใหม่ละ
โอเคสั่งกูแล้วล่าสุดเนี่ยสั่งกูแล้วล่าสุดโอเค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 
เอาโยโย่มึงมาเกยรถกูทำไมเนี่ยโอ้เหมือนรู้อะไอ้เหี้ยด่าปุ๊บไม่งออกอะ <laughs> ไปฟังรู้เรื่องปะวะ
มึงเปลี่ยนแบบเรียบไปเลยเว้ยมึงเปลี่ยนแบบเรียบไปเลย
อ๋อคันนี้เหรอ สักพักไอ้เหี้ยโยโย่ไม่เข้าใจ ตุรกีเนียนไม่เข้าใจ
ตุรกีพ่อปากีสถานไอ้
อ้าวเหรอ มันมันทำอะไรวะนะ
เอามันขึ้นรถอะ อ๋อจำจำจำไอ้เหี้ยมึงเป็นปะเนี่ย <laughs> เพื่ออะไรเนี่ย
เอ้ยมีรถมามีรถมามีรถมา
รถมาละทิมละ
Car, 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 car.
รถเลยไปอะเรียกปะล่ะ
วิ่งวิ่งวิ่งโยโย่โยโย่ assemble assemble อืมฟังไม่รู้เรื่องอ่ะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูปาระเบิดไปละกูบอกให้รวมตัวไอ้เหี้ย
เห็นรถมันปะวะ
ไม่เห็นไม่เห็นมุมพี่ไม่เห็นเหมือนมันจอดหลังบ้านไปเลยเว้ย
I got supplies.
นะ
ใครต้องการใครต้องการกระสุนเท้าไว้
ไปถึงรถมา
เออ
โยโย่โยโย่
โอเป้ขับทีมบ้านพี่ขับทีมบ้านพี่
โย
น็อกหนึ่ง
มีสองตัวมีสองตัวเข้าดิ
go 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 go
เข้าเลยเดี๋ยวล็อกล็อกล็อกบ้านนั้นให้
ชาร์จชาร์จชาร์จ
อ้าวตายหมดตายหมดมาโดนหลังเขารับแม็ก
มันโดนจากเขายิง
No yo yo what are you doing
ลงเขาละ
มีคุณหกหยิบมาแล้วเฮ้ยมีคุณแปดไอ้ฟันเอาไปไอ้ฟันเอาไป
เขาเจ็บ
เอามีเหรอ
เฮ้ยเขาวิ่งโล่งๆเลย
Watch out!
แป๊บหนึ่งพี่กำลังกลับไป
วิ่งลงมาแล้ววิ่งลงมาแล้วโล่งๆโล่งๆ
Watch out!
เล่นที่นี่ก่อน
เดี๋ยวกูถือไปมึงถืออะไรอยู่
ไอ้โมซิน
มันจะทิ่มพวกพี่
อืม
กำลังจะทิ่มแล้วขับรถละ
ปั๊มยาอยู่แป๊บหนึ่งตรงไหนปอพี่ขออีกที
ไม่รู้ว่ามันขับลงมาแล้ว
Marked an airdrop.
อื้อหือหลังก็มีสัตว์เอ้ยเจ็บ
ไอ้สารเอาคุณแปดไปแล้วใช่ปะ
เอาไปแล้วเอาไปแล้วโอ้โหไอ้บนเขาไม่เห็นกูนี่หว่าสัตว์เกือบแล้วกู
เลย
มันขำอะไรวะ
<laughs> หัวเราะหัวเราะ
เจ็บนะน่ะ
หัวเราะหัวเราะ
ทำอะไร
เฮ้ยหัวเราะไอ้สัตว์ใช้เฮียกูไม่ มีอะไรใช้
Number three, break, break.
มีคุณกายปะ
เอากระสุนมาอยู่ตรงนั้นอยู่ตรง นั้น
Watch out!
เห็นละ
หัวเราะเฮียอะไรวะไอ้สัตว์
แม็กมีเขียวๆแบ่งบอเพื่อน
ให้มาสโมกตรงอ่อยอ้อยดอกวิ่งเข้าบ้านไปแล้ว
เดี๋ยวมึงเจอไพ่ตายกูไพ่ตายกูคือโยโย่
Marked a location.
Here, go, go, rush. Push, push,
หืม
กูไป
มันบอกว่า push push ดันนะเบาด้วย
push.
Will will stay here, okay?
อืมอืมไอ้ที่นั่นต้องออก อ่ะ
And wait. No, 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 no. We stay here.
ในโพต้องออก
Wait. Just wait. Okay.
เหมือนกูต้องเลี้ยงเด็กไปด้วยเลยในเกมนี้ไอ้สัส
Please. หลังประตูขาวบ้านนี้
ไหนละ
ประตูขาวชั้นหนึ่ง
เจ็บเจ็บเจ็บโอ้โห
Watch out!
ขับรถ
ขึ้นรถ
ออกมาละ
อืมโอ้ย
มันจะออกมาได้ฝั่งนี้วะไปดูก่อน
Watch out!
แต่ก็ยังอันตรายอยู่ดี
อืมเอ้ยขึ้นชั้นสามเห็นนะเนี่ยแม็ก
เออเออเออกูกำลังจะลองนะ
มึงดูหลังให้กูดิบอดอ่ะกูเจอละกูเจอละ
ดูให้อยู่
อยู่ทางนี้นะ
Marked a location.
อุ้ย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งไล่กันไป
ตรงไหนตรงไหน
ไม่เสียงมันใกล้จังวะ
น็อกสองน็อกสอง
เจอละตายหนึ่ง
หลังต้นไม้หลัง ต้นไม้
wait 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 โอเคโอเคโอเค I'm go I'm go
Watch out!
กูกูกำเน็ตกูกำเน็ตแม็กไปช่วยแม็กไปช่วยเพื่อน
just wait I'm help I'm help
ดูอยู่
โอเค
Thank you, thank
เออโอเค เกียร์ฟูโอเค
อื้อหือไม่โดนได้ไงวะ
ตรงไหนต้นไหน
ตอนนี้ เหลี่ยมมึงน่าจะยิงได้อยู่
Watch out!
เจอละ เจ็บทุกตัวเจ็บทุกตัว
ต้นไหนนะ
บนเขามีนะระวัง
มันวิ่งวิ่งลงเนินไปละ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้อม
โอ้โหเฮียกระสุนเขียวจะหมด what the fuck เฮ้ยพวกมึงเหรอ
Watch out!
ต้นนี้นี่ ต้นนั้น เลย
Watch out!
อืม
Marked a location.
ดูตรงเนินอยู่ไม่เห็นนะ
กูล็อกซ้ายนะ
กูล็อกขวา
ออกนะ
น็อก
โอเค
over there
Watch out!
สวยโอเค
All that, all that, all that, all that.
โอเคโอเคโอเค
Let's go.
โอเค
โอเคโอเคโอเค go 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 เฮ้ยข้างหน้ามีรถแม็กไอสองหกห้า ขับตามกูมาขับตามกูมา รถรถอยู่ในหมู่บ้านเรือมาร์คส้มแม็ก
โอเคโอเคโอเค
โอ้กลางทุ่งอีสปอร์ตไอสัตว์
หน้ามีรถเป็นนะ
แถวนี้ก็ได้วะ
ข้างหน้ามีรถอ่ะ
อืมเห็นละ
อืมเห็นแล้วมีตัวด้วย
เห็นมีตัวด้วย
น็อกหนึ่ง
ดาวหนึ่ง
ใช่ที่ยิงปะ
ใช่ตัวนั้นแหละ
ใช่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 
มันยิงกูมันยิงกู แป๊บนึงนะซ้ายยิงกูซ้ายอยู่ตรงนี้
Watch out!
ดูกิลลี่
Watch out!
over there
Go away.
no
โนโน
สัตว์
กูขยับเข้าไป
สวย
ดาวดาว
กูดูตัวไกลให้อยู่นะตัวไกลเพียบเลย ทิศสองสามศูนย์ระวัง อืม
Number two, go, go.
มันน่าจะ ถอยเป็น
Cover, cover, cover.
ทางสโมก
โหเกมนี้สโมกกูน้อยทุเรศ เดี๋ยวพี่คานเข้าไปนะ ปอระวังด้วยทิศสองหนึ่งศูนย์มันมีไว้ ยิงมึงป่ะแม็ก
ยิงผม
Number one, back side, back side. You go back side.
นี่กูมีเพื่อนเป็นเอเลี่ยนป่ะเนี่ยไอ้เหี้ย
เลยวะ
ทิศบ้านหน้าตรง หมู่บ้านต้นเนินน่ะไอปอมี
Number one, no safe.
อือฮึ
เจอละเจอละ
ดูตัวขวาไว้ให้
กูเห็นแล้วหนึ่งตัว
ขวาวิ่งวะ
เจ็บเจ็บตรงหมู่บ้าน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ยโอ้
ระวังแม็ก
ยโอ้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 ยมันยังมีอยู่เหรอวะ
มีดิ
เฮ้ยเกือบดาวนั้น
เห็นละเฮ้ยติดบักเนิน
โอ้ยโอ้ยไอ้มันคานมานี่แล้ว
Watch out!
นอกวง
Gun change, gun change number.
นอกวงนอกวง
Marked a location.
นอกวง
ไอ้แม็กข้ามมาได้ปะเดี๋ยวปาสโมกให้
ได้ได้สิบสามเมตรกู
ต้องเล่นแบบสุขุมสุขุม
กูเจอละ
ดาวข้างหน้าดาวหนึ่ง
Good, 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 good.
กลางทุ่ง
เดี๋ยวขวา
Number one, flying, flying, flying number.
เฮ้ย
โอ้ยแม่งเอ้ยเออ
ไหนวะ
นอนอยู่นั่นน่ะนั่นน่ะ
Watch out!
ทางนั้นที่พี่ mark เลยเดี๋ยวคานกลับไป
กระสุนจะหมดนะ
สวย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 เดี๋ยวกูถอยไปตั้ง หลักก่อน
He is moving.
อ้าวแตกดี
อย่าเนียนไอ้
ขวา
ไอ้ที่กูนึกว่าตัวดาวไอ้สัตว์ไอ้ปอกูจะปาระเบิดเข้าไประวัง
Let's go, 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 go.
อืม
นี่ไหนวะเห็นละเจ็บมากเออ
เออ
ไหนวะเหี้ย
Oh, whoa, whoa, good.
เหี้ยกูได้แต่ damage เลย
เก็บไว้
ฮ่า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 กูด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 กูไปชดอะ
เออมันมีจังหวะแบบไม่ได้เป็นตัวถ่วงพอดาวก็ตายไปเลยไง
<laughs>